gaming.in.th ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมครับ FIFA Barbor Channel นะ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ full team นักเตะที่เร็วที่สุดฮะในงบ 100M นะ ซึ่งก็มีน้องคนหนึ่งนะฮะเขาก็นำเสนอมาครับว่าให้ทำ full team เนี่ยที่มันเร็วๆเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า 100M ครับมันจะซื้อใครได้บ้าง แต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมคัดมาแล้วนะ เพราะว่านักเตะเร็วๆเนี่ยมันมานั่งคัดตอนนี้ไม่ได้ครับ <laughs> มันต้องใช้เวลาดูนานนะ ก็ก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ยก็นั่งดูอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะสำหรับตัวแรกครับเดี๋ยวผมจะซื้อเลยแล้วกันนะ ตัวแรกก็โคมองปะวะ เนี่ยแหละฮะ จัดไปครับโคมองตัวแรกเลยนะ ตัวนี้ผมจะเอามาเล่นปีกซ้ายนะ ต้องบอกก่อนว่าผมจะเล่นแผน 4114 นะ เพราะฉะนั้นก็จะซื้อนักเตะตามตำแหน่งของมันนะครับ โคมองแล้วก็มาโก้ลอยส์ ลอยส์เนี่ยความจริงผมกะจะเอามาเล่นกลางรุกนะ ก็ลุยกันเลยครับ ตัวต่อไปครับเจมี่วาร์ดี้เอาวาร์ดี้มาเล่นหน้าเป้านะดูฮะความเร็ว 90 นะฮะ ด้วยงบประมาณเนี้ยซื้อวาร์ดี้ก็ถือว่าโอเคที่สุดแล้ว ตัวต่อไปนี่ผมจะอ่านชื่อว่าอะไรเนี่ย <laughs> บาเล่เหรอ เบเล อ่านว่าอะไรดีอ่ะ อ่านเบเลแล้วกันนะแม่งเอ้ย ไม่รู้จักชื่อด้วยครับ จัดไปครับตัวนี้ ต่อไปก็ โอ้โห แต่ละตัวอ่านชื่อยากมาก ลูเทนลูเทนไม่เรียกชื่อได้ไหมแม่ง ผมไม่มั่นใจว่ะ <laughs> ถ้าอ่านไม่ออกผมไม่อยากพูดเลยนะ ต่อไปก็คาปาป่าวะคาปาก็คาปาครับ แม่งชื่อแปลกๆนะ ตัวนี้จะเอามาเล่นเป็นแบ็คขวานะ นี่ไหมมันมีแบ็คขวาด้วยนะ 80 ครับ ผมใช้เว็บ FIFA Addict ในการค้นหานะว่านักเตะตัวไหนมันเร็วสุดในตำแหน่งไหน ส่วนโจเซ่โบซิงวาปีนี้ผมจะเอามาเล่นเป็นกลางรับนะฮะ แล้วก็เร็วมากด้วย ตัวต่อไปจะเป็นโบเต็งครับ โบเต็งนี่เป็นกองหลังที่เร็วที่สุด แล้วก็พอดีกับงบที่เรามีตอนนี้นะ คือความเร็ว 83 ฮะ จัดไป ส่วนกองหลังอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่เร็วกว่านะ นั่นก็คือฟาดองเก้นนั่นเอง นี่ ยานฟาดองเก้นนะครับ เร็ว 87 จัดไปฮะ 7.8M เอง ถูกมาก ผมว่าตัวนี้บวก 5 น่าสนใจนะ แนะนำเลยฮะ ไป ลุยกันต่อ ตัวนี้นี่โลล่า โลล่าป่าวะ โอเค จัดไปครับ ตัวนี้จะเอามาเล่นเป็นแบ็คขวา ไม่ขวาก็ซ้าย เดี๋ยวค่อยไปจัดนะ ส่วนคาซิยาสปี 06U ครับ จะเป็นนักเตะที่เร็วที่สุด แล้วก็ราคาถูกๆนะ พอดีกับงบที่เรามีฮะ ซึ่งมันก็พอดีจริงๆนะ นี่ฮะ เป๊ะเลยครับ ความเร็ว 68เหรอ เอ้ย 65 โอเค จัดไปฮะ เอาชิบหายตังค์ไม่พอนี่หว่า มาตัวสุดท้ายฮะก็คาซิยะนะฮะ ผมไปหาตังค์เพิ่มมาอีกแสนสองแสนนะ <laughs> เอาคาซิยะนะปีนี้นะจัดไปฮะตัวนี้จะเป็นโกที่เร็วที่สุดแล้วนะในงบที่เรามีฮะ เงินเหลือ 40,000 เลยชิบหาย จัดไปครับเดี๋ยวเราเอาเข้าทีมก่อนนะ โอเคครับตอนนี้ผมก็เอาเข้าทีมเรียบร้อยแล้วนะฮะจัดตามตำแหน่งตามที่คิดเอาไว้เลยครับนี่เลยหน้าเป้าจะเป็นโคมองนะฮะนี่ดูพลังก่อนความเร็ว92นะ ผมบอกเลยครับว่าที่ผมคัดมานี่ผมไม่ได้คัดค่าพลังอื่นเลยนะเลือกมาแต่ที่ความเร็วเยอะเท่านั้นนะอย่างอื่นไม่ได้สนเลยครับแล้วก็วาดี้ นี่ความเร็ว90ครับนี่ตัวนี้นี่ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะบีเลหรือเปล่าอ่านว่าบีเลแล้วกันนะฮะขี้เกียจไปหาละ ความเร็ว91ครับ ส่วนตัวนี้ผมจำชื่อได้แล้วเขาชื่อว่าเลาเลจนะฮะเลาเลจ ความเร็ว91เช่นกันนะครับ ส่วนมาโกลอยส์ของเรานะฮะความเร็ว90ครับ ส่วนนี่เลยกลางรับของเราความเร็ว88แล้วก็บัวเตงนะฮะความเร็ว83ครับสำหรับบัวเตงนะ แล้วก็จะมีฟาดองเก้นความเร็ว87ครับเร็วมาก แล้วตัวนี้ก็คาปาหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่เลยความเร็ว90ครับ ส่วนคาซิยะเนี่ยความเร็ว65นะนี่จำได้เลย เดี๋ยวเอาคาซิยะออกมาวิ่งแม่งเลยดีไหม <laughs> จะได้รู้ว่าเร็วจริงไหมก็โอเคสำหรับ full team นักเตะเร็วก็ประมาณนี้นะอันนี้จะเป็นลูกศรเกมบุกแล้วก็เกมรับนะ โอเคไปดูแท็กติกกันดีกว่า ผมปรับอันไหนได้บ้างวะเนี่ยโอเคถ้าเกิดว่าแท็กติกอันนี้น้องเขาใช้ทั้งหมดเลยใช่ไหมผมจะไม่ปรับแล้วกันนะเล่นตามของเขาไปเลยแล้วกัน ผมเลือกมาสักอันหนึ่งนะที่ผมชอบนะ เอา Tactic Manager ไปเล่นดีกว่าเนี่ยอันที่2ไปลุยกันเลยครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันดีกว่าครับว่าทีมนักเตะเร็วจะเป็นยังไงมา เกมแรกฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันสำหรับนักเตะเร็วโบซิงวาวิ่งโชว์เลยไหม นี่เป็นไงโหกลางรับเราโคตรเร็วฮะ ฝากมาโคมองแทงมาอ้าวหลุดอย่างนี้ทุ่งหญ้าบาเล่เปิดมาว่าดีมงโอ้โหโบซิงวายังได้อยู่ฮะ โบซิงวาอ้าวล้มฟรีคิกดิฟรีคิกก่อนใจเย็น เอาลูกสูตรไหมดีปะ แล้วกูถามใครเนี่ย <laughs> ไม่มีคนตอบอยู่แล้วนะ มาเดี๋ยวลูกสูตรกันดีกว่า ตากมาลูกนี่โคมองยิงโอ้โหแม่งเซฟได้วะ <laughs> คาบาเล่เปิดมาโอ้โหโคมองหม่องมงอีกหมาเยี่ยว <laughs> ยังไงเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นอ้าวเขาเสียบแล้วครับอ้าวยังไงยังไงยิงแม่งเลย ร้อยมงเข้าทางโบซิงวา อ้าวเสียบมาดิมาเสียบมาโอ้โหไม่โดนนะ ไม่เสียบหรอยิงโอ้โห เข้าเฉยครับสำหรับโจเซ่โบซิงวานะ อยู่ดีก็คมเฉยเลยกลางรับของเราฮะโอ้จะมาหนีกองหลังสายพันธุ์ดุของเราได้ยังไงใช่ไหม คัดมันแล้วฮะมีแต่เร็วๆอ่ะลองวิ่งตามดิทันไหม เฮ้ยทันอยู่นะ โอ้โห นี่ผมกำลังจะพูดเลยเมื่อกี้ว่าไอ้ห่าตัวมันเล็กจังวะ แล้วก็เป็นอย่างที่คิดครับ พอตัวเล็กอย่างนี้แม่งปิดไม่อยู่ใช่ไหม โลล่าส่งมาตรงนี้แล้ววาดี้ฝากมาให้โคมองโคมองดึงหลอกแล้วแทงมาวาดี้ลูกนี้วาดี้โอ้โหผมจะส่งให้ตัวล่างครับไม่ถึงนะโอเคนี่มีหลายคนถามผมบ่อยมากนะว่า AI ปรับอะไรครับเนี่ยเห็นป่ะเขาปรับตัวนี้ไว้ฮะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเป็นในนี่นะ เป็น Airball นะที่ผมใช้ปกติครับ อ้าวมีโดนด่าว่าอ่อนอีกชิบหาย เราไปทำอะไรให้วะแค่กดหยุดเกมเองนะเนี่ยอ้าวอ่อนนะอ่อนนะไอ้หนุ่ม <laughs> นี่ไงอ่อนไหมผมขอคุยกับเขาหน่อย อ่อนเปล่า อ้าวปากดี <laughs> ปากดีโชว์ไปหนึ่งเกมครับ อันนี้ ranking ไม่ค่อยสูงมากนะก็เลยดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ จังหวะนี้อ้าวโหคมมองไม่ทันนะ จังหวะนี้โอ้โหมันนุ่มเกินอ่ะ <laughs> ไม่มีใครมาบังเลย ชิวๆฮะ แต่ว่าโคมองมันโหดนะความจริงอ่ะตัวเนี้ยค่อนข้างจะเป็นตัวที่ เหมือนกับจะไม่มีอะไรครับแต่ตอนเล่นจริงอ่ะใช้ได้เลย เอ้าตัดบอลได้ครับด้วยความเร็วตรงกลางมีเพื่อนมานัดพบแล้วมงโอ้โหโดดไม่ถึง มาโกลอยส์ยิงไกลโอ้โหนี่ฮะมาโกลอยส์ยิงไกลโคตรคมฮะ คือนักเตะบางตัวครับถึงจะเร็วนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบค่าพลังการเลี้ยงบอลน้อยเนี่ยมันค่อนข้างจะไปกับบอลช้านะ มันควรจะหลายๆอย่างสัมพันธ์กันครับถึงจะเร็วก็จริงนะในค่าพลัง อ้าวจังหวะนี้แม่งเร็วมากเลยเปิดมาโค้งๆแล้วมงเรียบร้อยฮะใครวะเนี่ย บาเล่ครับบาเล่ <laughs> มันไม่ได้ชื่อบาเล่นะผมเรียกไปงั้นนะฮะไม่ต้องถาม โอ้ไม่มีใครอยู่แล้วเขาออกไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวตัดคลิปให้เลยแล้วกันนะมาครับเริ่มเกมที่2กันดีกว่านะ ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ เกมนี้นี่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเล่นค่อนข้างเร็วนะยังไม่ได้เปลี่ยนแท็กติกเลย เดี๋ยวขอกันลูกนี้ให้ได้ก่อน จะโดนแล้วเนี่ยโอ้ชนคานนะครับอิบราฮิโมวิช ไอ้ห่าแม่งตัวใหญ่มากแป๊บนึงเหวอ นี่ผมเหวอเนี่ยผมขอยืน <laughs> ยืนหายใจแป๊บไอ้ห่าอยู่ดีมาถึงก็จะหม่งแล้วอ่ะเอาจ่ายมาอย่างนี้หลุดเลยครับวาดี้ ยิงนุ่มๆฮะลูกนี้ เรียบร้อย มีฟาดองเก้นน่ะเร็วใหญ่อยู่ตัวนึง บังไว้เลยดีกว่าแม่งเล่นเปิดหม่งชัวร์เลยฮะ อ้าวจะเข้ามาป่านอีกชิบหาย ส่งติดครับฮาเมส ออกริมเส้นอีกแล้วฮะ จังหวะนี้เนย์มาร์แม่งเร็วอ่ะอุ้ยโหคาซิยาครับ super save อะไรเนี่ยใครวะโอบามายังด้วยโอ้โหแม่งเร็วชิบหายเลย นี่โบเต็งเราก็เร็วใช้ได้เหมือนกันนะครับไม่ได้แพ้โอบามายังเลยนะ วอดี้ฝากโคมองฝากให้ใครวะเนี่ยบาเล่ เอาแล้วโคมองจะหลุดไหมหลุดแล้วโคมองโยกหลบมาอีกทีหนึ่งโคมองยิงอ้าวโหยิง วาดี้ โหผมนึกว่าไม่เข้าแล้วอะไรวะโคมองไงห่าแม่งยิงอะไรของมันวะ จังหวะนี้จ่ายขึ้นมาให้โบซิงวาเล่นชิงกับมาโกรอยส์ จ่ายขึ้นมาข้างบน เราเลดโอ้โหนี่ฮะจะกระโดดบอลข้ามหัวแล้วเป็นจุดโทษฮะ แม่งเอ้ยยังดีที่ได้จุดโทษนะ ผมเลือกตัวแป๊บ85เอาใครดีเอาคาซิยะดีกว่านะเผื่อมันไม่เข้าเราจะได้วิ่งไป เฮ้ยไปมาคาซิยะเอ้ยยังไงยิงโอ้โหยิงลอดตัวเข้าไปครับ คาซิยะบอกนุ่มๆอ่ะลูกเนี้ยเอื้อตาย <laughs> ยังไม่ได้หาเลยฮะ บางตัวนี่ชื่อแปลกๆนะ จ่ายมาโคมองจะหลุดไหมโคมองหยุดบอลหนึ่งทีแล้วอ้าวหลุดเดี่ยวมา โอ้โหเขาไม่บังเลยวะ เขาไม่บังหรือเขาบังไม่เป็น <laughs> ยิง โอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย ผมยิงธรรมดานะทำไมมันยิงออกไปวะ อ้าวนิ่งเลยอ้าวออกเกมอีกหาย2เกมแล้วเนี่ยที่กดออกเนี่ย ก็เดี๋ยวผมตัดภาพไปเกมที่3ให้เลยแล้วกันนะฮะ มาเกมสุดท้ายครับเกมที่3นะดูฮะโอ้โหนอเขาเล่นท่าด้วยสงสัยเกมนี้จะงานหนัก อ๋อดูฮะดูการเล่นของเขาครับถือว่าเป็นสไตล์การเล่นแบบใหม่หรือเปล่าเนี่ย ยึกยักยึกยัก จังหวะนี้จ่ายมาให้วาร์ดี้แทงข้างบนลูกนี้โอ้โหเราหลุดเลยฮะ ยิงเข้าไปนุ่มๆ <laughs> ของเรานี่ไม่ต้องมีอะไรมากครับจ่ายทะลุช่องแม่งเลย ดูท่าดีใจด้วยเป็นไงโคตรเฟี้ยว ยังไงช็อตนี้ โอ้เขามาได้ดีมากเลยฮะ กองเต้ยิงไกลครับโอ้โหใช้ได้ครับลูกนี้สวยเลยฮะยอมรับว่าแจ่มแมว ไม่ต้องผมดักได้แล้วตานี้ อ้าวแล้วผมก็ไปจ่ายติดเขาเองครับ มาโก้ร้อยจิ้มมาให้โคมองอึ๊บอ้าว นุ่มๆดีอย่างนี้ก็นุ่มๆเซ ตีลังกาไปเลย เรียกได้ว่ามั่วซั่วถั่วเหลืองกันไปหมดเลยนะสำหรับเกมนี้นะ ผมรู้ว่าเขาจะขึ้นอยู่แล้วฮะ ดูจากท่าทางละ วิ่งขึ้นแน่นอน ฝากมาแล้วแทงมาอ้าวบาเล่ครับตัวเร็วของเราเลยนะตัวนี้ โอ้โห ชิวๆครับลูกนี้ <laughs> จะให้ใครยิงก็ได้นะ โหแม่งเร็วจริงนะอันนี้พูดจริงจังเลยตัวเนี้ย อ้าวมาแล้วโบเต็งจ่ายขึ้นมาให้โคมองวาดี้พลิกขึ้นมาข้างบนหลุดแล้วอย่างนี้ วาดี้ยิงติด ไม่มีใครซ้ำนะลูกเมื่อกี้นะ นี่เอาคาซิยะมาเปิดเตะมุมฮะ ไปขึ้นมาให้หมด ลูกนี้เปิดมามงไม่ได้ โอ้โหกาซิยาสวิ่งเลย วิ่งด่วนเลย วิ่งด่วน <laughs> วิ่งด่วนเลยฮะโอเคก็จบกันไปนะสำหรับเกมสุดท้ายครับ ก็ น่าจะพอแล้วนะฮะ แล้วก็อยากให้ผมทำ full team อะไรก็ลองบอกเข้ามาได้นะ ก็จะพยายามทำมาให้ทุกคนดูกันขำๆสนุกๆนะ ก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปฮะ โอเค แล้วเจอกันครับ
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done. And I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I.